น้องมาชม
ที่ เราเต้นออกกำลังกาย
บรรยากาศในงานของนะคะ
ประมาณอาจจะไม่เกินห้านาทีนะคะ
อสมนะคะพี่น้องคะเพิ่นจะนะคะมี
เราก็จะมีกิจกรรมสนุกสนานร่วมกันของพี่น้องของเรานะคะ
งานนะคะวันอาสาสมัครนะคะสาธารณสุข
ทั้งสิบห้า ตำบลในวันนี้นะคะ
แห่งชาติเด้อค่ะเด้อสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ
จะมีการจับฉลากรางวัลนะคะ
แล้วยายหลานก็มานะคะเอาบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้ชมได้เบิ่งกันเด้อค่ะเด้อนะคะว่ามีหยังแหน่สำหรับ
ซึ่งของรางวัลมากมายนะคะถ้า ท่าน เข้าร่วมกิจกรรมแล้วท่านต้องอยู่ให้จบงานนะคะไม่ใช่ว่าจะมาแค่แวบเดียวแล้วก็กลับไปนะคะเรา
วันนะคะสาธารณสุขแห่งชาติมื้อนี้นะคะพี่น้อง แล้วก็เดี๋ยวยายหลานให้พี่
เช็คชื่อแล้วก็กลับไม่ได้
มีการ
ให้น้อง
เช็ค
นะครับ
ได้ชมบรรยากาศด้านใน
ชื่อด้วยนะคะถ้าท่านไม่ปฏิบัติ
ด้าน หน้านะคะพี่น้องว่ามันเป็นจั่งใดแต่ว่าตอนนี้นะคะขบวนพวกอสมนะคะ
ตามกำหนดการของเราในวันนี้นะคะ ท่านอาจจะหลุดไปอยู่อสมวันที่สอง
วันที่สองก็ได้นะครับ
ทุกอำเภอเอ้ยทุกๆจังหวัดไอ้ทุกๆอ่าตำบลนะคะของอำเภอวาปีปทุมก็ได้
ได้นะคะ เพราะฉะนั้น เราไม่ได้ขู่นะคะเราพูดเล่นแต่เราปฏิบัติจริงนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันของท่านนะคะท่านต้องเป็น
ไป อ่าร่วมกันนะคะไปร่วมกัน
เรา
กำลังที่
อยู่ ณ
เรามี
จะขับ
อ่า
เรามีตัวอย่างแล้วนะครับ
เคลื่อน
ที
คือ่ที่ส่งรายงานจำเดือนนะครับเนาะอ่าถ้าใครไม่ส่งรายงานจำเดือนทันเวลานะครับอ่าท่านก็จะถูกตัดสิทธิ์นะครับเรามีตัวอย่างให้เห็นแล้วนะครับ
ของอ่าปู่มเหสักด้านนอกนะคะเด้อนะคะตอนนี้ก็จะเป็น อ่า เข้าแถวกันนะคะพี่น้องค่ะทุกตำบลเด้อค่ะเด้อของอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามเฮานี่เองค่ะพี่น้องค่ะนะคะเดี๋ยวยายหลานให้เบิ่งบรรยากาศด้านหน้าเด้อจ้าเด้อนะคะตอนนี้ขบวนเพิ่นบ่ทันมาเนาะจ้ะเนาะ มาเอามาเก็บด้านในก่อนนะคะพี่น้องค่ะเอ่อเดี๋ยวก็ทยอยทยอยให้เบิ่งด้านนอกนะคะเดี๋ยวชมกันจ้าพี่น้องค่ะ นี่แหละจ้าพี่น้องค่ะนะคะอสมดีเด่นของอ่า อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามเฮานะคะพี่น้องค่ะ นายพรหมพรพิมพ์สอนเด้อพี่น้องเด้อนะคะอสมดีเด่นระดับภาคนะจ้าเด้อนะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะพี่น้องค่ะสาขา
ตำบลแรกอยู่นู่นใช่ไหม
ค่ะสำหรับการจัดงานอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาติของเราในวันนี้นะคะ
ป้องกันและ แก้ไขปัญหาเอดส์ในชุมชนจ้าพี่น้องค่ะ นะคะแล้วก็มีนะคะ
ซึ่งปกติแล้วนะคะเราจะจัดในวันที่
อู้บอกเลยว่าหลายบ่หลายมากมายอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ
ยี่สิบมีนาคมของทุกปีนะคะซึ่ง
เยอะนะคะตอนนี้ยังบ่ทันได้หลายปานใดเพราะว่า
คณะท่านรัฐมนตรีนะคะ ได้มีมติว่าวันที่
อ่า
ยี่สิบมีนาคมของทุกปีนะคะ
เพราะว่าสมาชิก กลุ่มอสมนะคะแต่ละคนนะคะเพิ่นก็ได้ไปอยู่ข้างนอกนะคะพี่น้องเพิ่นกำลังไป
จะเป็นวันอสมแห่งชาตินะคะแต่ว่าทางอำเภอวาปีของ
เพิ่นกำลังไปเอ่อร่วมขบวนกันเด้อจ้าเด้อแล้วก็เดิน
วาปีปทุมของเรานะคะเนื่องด้วยปีนี้นะคะทางอำเภอวาปีปทุมของเรานะคะ
ย่างเข้ามานะคะพี่น้องคะขอบคุณมากนะคะยี่สิบล้านดวงตาขอบคุณหลายๆสี่สิบล้านดวงตาขอบคุณค่ะๆเด้อจ้าเด้อนะคะ
อสมได้รับรางวัลมากมายนะคะ จึงได้เดิน
ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจนะคะพี่น้องคะอันนี้นะจ้าพี่น้องคะ
รับรางวัล จังหวัด นนทบุรีนะคะในวันที่
อ่า
สิบเก้ายี่สิบที่ผ่านมาก็เลยไม่ได้จัดงานในวันที่ยี่สิบนะคะ
นี่ค่ะพี่น้องคะยายหลานให้เบิ่งบรรยากาศ อ่าด้านในงานก่อนนะคะพี่น้องคะว่ามีหยังแน่นะคะพี่น้องคะ
จึงได้เลื่อนมาในวันนี้นะคะ
ฟังพุ่นเพิ่นก็จะเป็นพวกอ่า
สี่มีนาคมนะคะ ซึ่ง
เตรียมนะคะเตรียมรางวัลให้กับอสมเพิ่นนะคะพี่น้องคะ
เป็นงานที่สำคัญของพี่น้องอสมของเรานะคะ
ยายหลานบ่ย่างเข้าไปใกล้แล้วค่ะพี่น้องคะยายหลานซูมให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันซื่อๆนะคะพี่น้องคะ
ค่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ
แล้วก็นะคะเก้าอี้ที่ตั้งไว้อยู่นี่เพิ่นก็จะเอามาให้พวกที่เป็นเอ่อ
รถหมายเลขทะเบียนกนเก้าสามหกสามนะคะ โตโยต้านะคะ
ผู้นำของ
กน เก้าสามหกสามบุรีรัมย์นะคะขอให้ท่านเคลื่อนรถ
ผู้นำของแต่ละตำบลนะคะพี่น้องคะนะคะนี่ค่ะแต่ละตำบลนะคะพี่น้องค่ะเดี๋ยวยายหลานสิ
ของท่านนะคะ ออกจากบริเวณลานที่ว่าการอำเภอวาปีปทุม
ย่างให้เบิ่งให้พี่ให้น้องเบิ่งใกล้ๆนะคะพี่น้อง
โดยด่วนนะคะขณะนี้ขบวน
อ่าและนะคะปะรำพิธีเพิ่นก็จัดฝั่งนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะปะรำพิธีเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
อสมของเรานะคะกำลังเคลื่อนเข้าสู่ลานที่ว่าการอำเภอวาปีนะคะ
ตอนนี้ก็คือ เอ่อกำลังเคลื่อนย้ายเข้ามาแล้วค่ะพี่น้องค่ะกำลังเคลื่อนย้ายเข้ามานะคะ เพราะว่า
และประชาสัมพันธ์นะคะ
ยายหลานสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งไปดักเบิ่งอยู่ด้านหน้านะคะพี่น้องค่ะ แต่ว่าตอนนี้พี่น้องยายหลานสิพาย่างเบิ่งก่อนค่ะว่า มีหยังแหน่นะคะ พี่น้องค่ะ ของอยู่ของกินบักหลายเลยค่ะพี่น้องค่ะพู้นนะคะ พี่น้องค่ะเป็นต้นอันนะว่าบอกง่ายๆคือของกินเต็มเพียบเลยนะคะ พี่น้องค่ะสิมีหยังแหน่บักหลายค่ะพี่น้องค่ะบ่ว่าสิเป็นอ่าเสื้อผ้าหน้าแพรพี่น้องค่ะของใช้เครื่องสอยนะคะ พี่น้องค่ะรองถงรองเท้านะคะอ่า
ค่ะได้ข่าวว่าท่านกำนันสุทธิการบุญยิ่งนะคะได้
ของชุดสวยๆงามๆก็มีเด้อค่ะเด้อฟังพุ่นนะคะ พี่น้องค่ะ
มาถึงนะคะบริเวณงานแล้วนะคะขอเรียนเชิญท่านนะคะ
โอ้ยบอกเลยว่ากว้างมากนะคะ พี่น้องค่ะ นะคะทางนี้ก็อาหารหวานข้าวนะคะพี่น้องค่ะแนวอยู่แนวกินกันเนาะค่ะพี่น้อง
ขอเรียนเชิญท่าน
ยายหลานสิพาย่างชมค่ะพี่น้องค่ะ
เข้ามานั่งด้านในก่อนนะคะซึ่งขณะนี้ค่ะขบวนกำลังเดินทางมานะคะ
อ่าพี่น้องค่ะขบวนกำลังกำลังย่างมาเดี๋ยวยายหลานสิพาไปดักอยู่ตรงถนนพุ่นเด้อค่ะพี่น้องค่ะนะคะ
ค่ะในขณะเวลาที่ รอนะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์
ตอนนี้ยายหลานสิพาพี่น้อง ยายหลานสิพาพี่น้องย่าง
ผู้สนับสนุนนะคะผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะที่สนับสนุน
ยายหลานสิพาพี่พาน้องย่างชมนี่ก่อนนะคะพี่น้องค่ะ
เงินรางวัล น้ำดื่มหรืออุปกรณ์ต่างๆในการจัดวันนี้นะคะ
ของอยู่ของกินนะคะ แล้วก็ สิมานะคะเพิ่นเต้นแอโรบิกกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะพระครูวาปีมัชชิมาภรณ์นะคะรองเจ้าคณะอำเภอวาปีปทุมค่ะ
ทางนี้ก็จะมีของ ค่ายางไปหาแนวกินก่อนจ้าพี่น้องค่ะเดี๋ยวของมา
สนับสนุนน้ำดื่มสิบแพ็คค่ะพระประหลัดธนทรญาณสาโรเจ้าอาวาสวัดสมณประดิษฐ์ค่ะน้ำดื่มสิบแพ็คผู้จัดการร้านยาวาปีน้ำดื่มยี่สิบแพ็คผู้จัดการร้านปานทองน้ำดื่ม
นะคะพี่น้องค่ะ ตรงนี้นะคะ จุดนี้จุดนี้ก็จะเป็นหลวงปู่นะคะอ่าพระธาตุจำลองนะคะเด้อนี่นะคะ ของ อาวัดกูนะคะวัด กูบ้านแดงค่ะพี่น้องค่ะตรงนี้นะคะ
ยี่สิบแพ็ค
พระธาตุจำลองนะคะ พี่น้องค่ะ
โรงน้ำแข็งน้ำเทียนนะคะซึ่งท่านให้บริการน้ำแข็งตลอดงานนะคะร้านสุทธิมาศมินิมาร์ทน้ำดื่มยี่สิบแพ็คค่ะ
นะคะตรงนี้ก็จะเป็นนะคะอาคารที่อเนกประสงค์ที่เพิ่นจัดไว้จัดเตรียมไว้ท่าพี่ท่าน้องนะคะถ้า อ่าผู้ที่บ่บ่อยากย่างไปนะคะ พี่น้องค่ะผู้เพิ่นมีเกียรติหลายทั้งหลายนะคะพี่น้องค่ะ
คุณหมอทองบนเราแก้วนะคะน้ำดื่มสิบแพ็คคุณครูพิกุลธนาศิลป์นะคะน้ำดื่ม
นี่ค่ะ ยายหลานสิพาย่างเบิ่ง แนวอยู่แนวกินก่อนละค่ะ
ท่านสส
นะคะ
วัฒนาอินรัตน์ค่ะน้ำดื่มสองร้อยห้าสิบแพ็คร้านน้ำตองหนึ่งบ้านโคกสะอาดตำบลประชาพัฒนา
รอนะคะซ้ำเพิ่นมาจ้ะ ค่ะถ้ายะยายหลาน ขี้คร้านย่างยายหลานก็สิขี่รถล่ะค่ะ
น้ำดื่มยี่สิบแพ็คเงินสดห้าร้อยบาทนะคะ
นะคะ ให้เบิ่ง
ร้านน้ำสุภานีบ้านหนองป่าตำบลประชาพัฒนาน้ำดื่มสิบห้าแพ็ค
ชมบรรยากาศไปก่อนนะคะ พี่น้องค่ะ มีหลายอันหลายแนว มีหลายแบบหลายอย่างมีหลาย
ชมรม อสมจังหวัดมหาสารคาม
มี ของกินหลายหลากมากแนวอีหลีค่ะ
เงินสดจำนวนห้าพันบาทนะคะ
พี่น้องค่ะนะคะ
ผู้จัดการร้านอ้วนข้าวมันไก่
ยายหลานพา
บาทค่ะ
ขอบคุณนะคะยี่สิบล้านดวงตาด้วยจ้ะเด้อผู้ใดมักแนวกินนะคะเสียบๆนี่
ผู้จัดการร้าน
ของหวานตาจ้ะ <laughs> หวานตานะคะสวยๆเลยจ้ะเบิ่งแต่ขนาดร้านเพิ่นก็ยังตั้งบ่ทันแล้วก็มีนะคะ พี่น้องค่ะนะคะ แต่ว่าถ้าเพิ่นบอกว่าโดนบ่มื้อนี้เพิ่นก็อาจจะฮอดบ่ายสองบ่ายสามพู้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เออยายหลานบ่ได้ถือกระเป๋ามานำเด้อย่างมาแต่โตเด้อบัดนี้ค่ะ ย่างชมและของอยู่ของกินละก่อนนะคะ พี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะไข่ปิ้งนะคะพี่น้องคะป๊าดแต่ก่อนนะคะพี่น้องคะบ้านเฮานะคะไปหาบไข่ขายอยู่อ่าอยู่ใต้นะคะพี่น้องคะอยู่สงขลาจั่งซี้แหมค่ะพี่น้องคะแต่ว่าสมัยซุมื้อบ่ต้องย่างขายบ่ต้องย่างปิ้งค่ะตั้งขายเลยจ้ะนะคะนำงานแบบนี้นะคะพี่น้องค่ะนี่จ้านะคะ ผัดมันนะอันนี้มันอิหยัง โลละโอ้โฮพี่น้องคะมันก็น่าเอาอยู่เดะค่ะพี่น้องคะอันนี้คือสิแม่นมันอ่าแจ่วฝรั่งนะคะญี่เอ๊ยไม่ใช่มันญี่ปุ่นเด้อจ้ะเด้อตรงนั้นนะคะฝั่งโน้นจะเป็นมันญี่ปุ่น พี่น้องคะของอยู่ของกินบอกเลยว่าหลายอีหลีจ้ะพี่น้องคะเบิ่งบักแตงโมบักบักแตงโมบักพร้าวพี่น้องคะโอ้เป็นรถเลยจ้า มาจากไกลเติบว่าสิมีนางรำพร้อมเด้อค่ะพี่น้องค่ะมีแนวมีขบวนเอ่อ ขบวนเซิ้งขบวนฟ้อนนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งปลาแดกเป็นโตๆเลยพี่น้องค่ะ ปลาร้าเป็นตัวๆเลยจ้าพี่น้องคะมั่งคุณปลาร้าสับปลาร้าบองนะคะนะแล้วก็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 อิหยังนี่ปลาร้าเด้อพี่น้องคะสรรพคุณปลาแดกอีหลีจ้าพี่น้องคะ อ๋อ เอาผู้ใดมักแนวใดมาเลือกเบิ่งเอาค่ะพี่น้องค่ะอยากกินอยากได้อยากชมมาเด้อพี่น้องเด้อนะคะ พุ่นน่ะ บอกเลยว่าของอยู่ของกินเต็มเพียบเลยนะคะ จ้าพี่น้องค่ะป๊าดบักใหม่บักไหลมาแต่ไสแหน่ก็บ่รู้พี่น้องค่ะเออยายหลานเตรียมไว้แล้วแนวสิเอาแล้วค่ะพี่น้องโอ๊ย มื้อนั้นยายหลานซื้อโลละร้อยสามสิบเนาะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้โลละแปดสิบบาท โอเคเลยเดี๋ยวจัดให้นะคะพี่น้องค่ะเดี๋ยวมาเอาตัวนี้แล้วค่ะโอ้ อยู่ในตู้เย็นก็ยังอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะบ่แม่นบ่มีจ้านะคะ โอ้ยยายหลานเดินแบบชิลๆเลยค่ะวันนี้ ไม่มีอะไรถือมาเลยนะคะอยากได้อิหยังคือสิบ่ได้ดอกค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> อาจ้าพี่น้องค่ะยายหลาน พาพี่พาน้องมาชมนะคะของอยู่ของกินได้จะเดินนะคะในงานนะคะเอ่อ วันสาธารณสุขแห่งชาติเด้อค่ะเด้อนะคะ ได้ยินเสียงบ่จ้าพี่น้องค่ะยายหลานจะจะเว้าค่อยหรือเว้าแรงจั่งใดก็ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อนะคะถ้าเสียงชัดภาพแจ๋วจั่งใดก็บอกยายหลานแหน่เด้อค่ะเด้อนะคะยายหลานก็บ่รู้ว่ามันเสียงดังส่ำใดเพราะว่ายายหลานบ่ได้เอาเครื่องสำรองมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะยายหลานเดินมาแต่ตัวเลยจ้านะคะ ป๊าดโธ่พี่น้องคะ มาพ้อแนวงามๆอีกแล้ว เสื้อสวยนะคะป๊าดรุ่นใหญ่ใส่ได้ค่ะพี่น้องคะสี่สิบหกเลยจ้า สูงสุดสี่สิบแปดป๊าดสุดยอดอีหลีค่ะพี่น้องค่ะบอกว่างามบ่งามเด้อจ้าพี่น้องค่ะสวยมากนะคะแล้วก็สีขาวโทนแบบสีขาวล้วนก็มีสีเอ่องาช้างธรรมชาติก็มีเนาะค่ะพี่น้องค่ะอันนั้นแบบนั้นนะคะสวยมากนะคะพี่น้องค่ะคุณน่ะเจ้าของร้านใจดีนะคะยิ้มอื้อหือตัวละจักบาทละจ้าสิ สามร้อยแปดสิบ
ธรรมดาเขาบ่ได้แต่งแถบสามร้อย
อ๋อ
แต่งแถบสามร้อย
อ๋อ หมายถึงจั่งซั้นบ่ค่ะ
แม่นค่ะแต่งแถบธรรมดาเขาจั่งซี้สามร้อยห้าสิบ
อ๋อ โอ้ มันก็ใส่ไปงานหยังก็ได้เนาะ เออ ๆ สวย ๆ ยายหลานมักอยู่จ้าพี่น้องคะ ยายหลาน ยายหลานมักเด้อค่ะพี่น้องคะ อันจั่งซี้ก็มีเนาะค่ะเนาะ ยายหลานสิเอาอยู่ค่ะพี่น้องคะ แต่ว่าตอนนี้ยายหลานย่าง ย่าง อ่า ให้พาพี่พาน้องชมก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวยายหลานสิกลับมาเอาจั่งซี้ล่ะค่ะ บ่รู้ว่ามักสีแดงหรือมักสีจั่งซี้ดอกค่ะพี่น้องคะ แต่หลัก ๆ แล้วยายหลานน่ะมักสีแดงน่ะนะ <laughs> แถบขาวแดงน่ะค่ะพี่น้องค่ะนะคะ ให้พาพี่พาน้องมาชมเสื้อผ้าสวยๆนะคะ ราคาเป็นกันเอง ราคาพอใช้จ้ะพี่น้องคะ ราคาบ่แพงนะคะ เป็นเสื้อเขาเอิ้นหยังจ้ะพี่น้อง
เสื้อไหมลาว
เสื้อไหมลาว โอ้ อันนี้ผ้าลาวเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ
ผ้าไหมลาวแต่งแถบค่ะ
อ๋อ ผ้าไหมลาวแต่งแถบ แต่งแถบอันของไทยนะจ้ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ ช่าง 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 ช่างบีพ่อ โอ้ย ยายหลานบ่ได้ถือ อ่า แว่นตามา มัน มันเหลี่ยม สวัสดีค่ะ ช่างพ่อน้องบอล แม่นแม่นพ่อน้องบอลเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะ วีหนึ่งค่ะ วีหนึ่งจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าพ่อน้องบอล ยายหลานพามาชมเสื้อผ้าสวยๆนะคะสำหรับแม่บ้านเด้อพ่อน้องบอลซื้อไปให้แม่บ้านเนี่ยเนี่ย สวยๆเลยค่ะนะคะ เป็นผ้าไหมลาวนะคะพี่น้องคะมีลายหลากมากสีหลีสีโทนสีสวยนะคะ งามๆเลยจ้านะคะ มีเอ่อแบบ บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นตาอิหยังเกาะบ่แม่นตาเสื้อ กระโปรงก็มีเอ้ย ซิ่นก็มีจ้าพี่น้องค่ะนะคะ เป็นของลาวโดยเฉพาะนะคะพี่น้องค่ะไหมลาวโดยแท้เลยจ้านะคะ ถ้าบอกว่ามันเหลี่ยมงามบ่มันเหลี่ยมงามอยู่เด้จ้าพี่น้องค่ะยายหลานก็มักอยู่นะคะพี่น้องค่ะแต่ว่าอืมส่วนมากส่วนใหญ่ยายหลานบ่ได้ออกงานคือเพิ่นเนาะค่ะเนาะพวกอสมนะคะ พวกผู้ใหญ่อ่าใหญ่บ้านจั่งซี้แหมค่ะเพิ่นก็ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจั่งซี้นะคะเพิ่นออกงานนะคะ แต่ว่าของเรานี่มันอยู่ในร้านเนาะเราบ่บ่ได้ออกนะคะ พี่น้องค่ะหลักๆแล้ว สรุปแล้วก็คือมาชมของสวยๆล่ะค่ะ ป๊าดงามอีหลีจ้ะพี่น้องค่ะนะคะ มันเป็นเข็มกลัดเด้อจ้ะเด้อนะคะ ให้ยายหลานย่างอ้อมครบเบิ่งก่อนเด้อจ้ะเด้อนะคะยายหลานพาพี่พาน้องเบิ่งคักๆเลยเด้อจ้ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะเนาะ เต็มที่ไปเลยจ้านะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสิบล้านดวงตาเด้อจ้ะเด้อนะคะ ที่เป็นกำลังแรงใจให้ยายหลานอยู่ตอนนี้เนาะค่ะเนาะเบิ่งพี่น้องค่ะ มาชมเสื้อผ้าสวยๆนะคะสำหรับผู้นำชุมชนนะคะพี่น้องค่ะแม่นบ่นำก็ใส่ได้ดอกค่ะพี่น้องค่ะว่าแต่เฮามักเนาะ <laughs> เฮาอยากใส่มันใส่ได้เบิดล่ะค่ะพี่น้องค่ะนะคะ ว่าตั้งแต่สนใจนะคะ พี่น้องค่ะผู้ใดมักแนวใดจัดไปเลยค่ะ พี่น้องนะคะ ถ้าบอกว่าราคามันนะคะก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะพี่น้องค่ะนะคะ ไม่ถูกไม่แพงนะคะ พี่น้องค่ะ อันนี้ของ สวยๆเลยจ้าพี่น้องค่ะ ยายหลานเพิ่นชอบมักคอโปโลแบบนี้แหละค่ะพี่น้องนะคะ มาจ้าน้ำอ้อยสดๆนะคะ พี่น้องค่ะ ป๊าดโถบ่ได้ใส่เอาบ่ได้เอาตังค์ใส่กระเป๋ามาจักเม็ดเลยค่ะ พี่น้องค่ะของแท้เลยนะคะ ลืมข่าวค่ะ เอาไว้ไว้ในรถนะคะพี่น้องค่ะ โอ้ป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นคอร์นป๊อปนะคะพี่น้องค่ะ ขนม โอ้มีหลายอย่างอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ ของแซ่บๆเลยจ้า ของหวานของคาวมีหมดเลยจ้าเด้อนะคะ
พรีเซนเตอร์บ่ค่ะ
อ๋อใช่ค่ะ อาพาพี่พาน้องย่างชมจ้ะ
ตลาด
<laughs> ย่าง
ใกล้ๆเอาที่
ชมบรรยากาศตลาดของเฮานะคะ ว่ามันมีหยังแหน่นะคะเนาะโอ้ยอันนี้ก็ไส้กรอกแซ่บๆเด้อพี่น้องค่ะไส้กรอกอีสานนะคะไส้อั่วพร้อมเด้อค่ะเด้อมีฮอดไส้อั่วโอ้ยจัดไปละค่ะพี่น้องค่ะทุก ทุกแบบทุกแนวจริง ๆ นะคะ พี่น้องค่ะปัดจิโตลองเข้ามาจากโรงงานเลยจ้ะพี่น้องค่ะอันนี้โดยตรงนะคะ ของแท้เลยนะจ๊ะพี่น้องค่ะ ของยี่ห้อเด้อพี่น้องเด้อนะคะสำหรับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ คุณพี่น้องของแซ่บบักเอือ พี่น้องจ๋าว่าอยากสิพากเด้อค่ะเด้ออยากให้พี่น้องเบิ่งเอาว่าบักอือมันโลละจักบาทค่ะพี่น้องค่ะ
โลละสิบบาทครับ
<laughs> ยายหลานยายยังไม่ยายหลานยังบ่ทันเว้าเด้อจ้ะเด้อนะคะเจ้าของร้านเพิ่นเว้าให้เรียบร้อยนะคะ พี่น้องค่ะ เบิ่งขึ้นเบิ่งมีฮอดบักอืออิหยัง
หรือเชื่อมครับ
บักอือเชื่อมบ่นะพี่น้องค่ะ โอ้สนใจบักอือเชื่อมบ่จ้านะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ช่างนะคะ ช่างพ่อน้องบอลเดชาแนวเลยค่ะ เด้อนะคะ วี หนึ่ง วี หนึ่ง จ้ามื้อวานนี้กินอ่าเชื่อมมันนะคะ หาหน้าที่มื้อนี้สิไปเชื่อมบักอือหาหน้าที่บ่ค่ะป้าดยายหลานคือเสริมเติมแต่งตั้งแต่ของหวานแท้ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้หนูคือบ่ได้เอา <laughs> ไอ้โอ
เออ หนักหนัก
เอาวัดวัดโอ้วัดมันสร้างให้หนูเบิ่งเนี่ยมันโลมันจากโลน่ะค่ะ
ครับ สองโลหกขีดแล้วน้ำสองโลครึ่งอะครับมีสิบห้าบาท
วางไว้เลยจ้ะ
เออ
วางใส่เอ้ยมันแก่หรือมันอ่อนนั่น
แย่อยู่ครับเงินดีตัวนี้
เอาแบบสองโลตรงๆได้ปะ
ไอ้
เอา
สองโลตรงๆ อันนี้กับสองโลครึ่งกัน ไล่สดด้วยป่ะครับ
จ้า
อืมเออนี่สองโล ครับ
<laughs> เพียเลย เออเอานี่ไว้ฐานหน่วยหนึ่งมันหนักเนาะเอาหลายบ่ได้เด้
นี่จั่งซี้ครับ
ถ้า
ส่วน
เอาอันนี้ ยี่สิบห้าบาทแล้วติ
แม่นครับ
เอาอันนี้สักอันเอา
ครับครับ
แต่ว่าเป็นปาดยากชิบเป่งเลย
เออ เนี่ยมันแน่นดีครับ ผมบอกให้เลยครับ
ก็ก็แม่นอีหลีแหละแต่หน่วยนี้น่ะเอาเอาเอาหน่วยนี้เอาหน่วยนี้หน่วยนี้เป็นตะปาดไง
อืม มันครับ ครับผม เออ
<laughs> หน่วยนี้ก็อยากได้อยู่
ครับ สองโลครึ่ง
ค่ะใส่ถุงไว้เลยนะคะเดี๋ยวหนูมาหนูว่าได้ถือ
ครับครับ เออ
อิหยังมาเลยเด้อนี่
ครับครับครับ
เดี๋ยวหนูยางมาเอาไว้หัน ละ
ครับครับครับ ของช่องอันไหนนอน
นี่แหละจ้าพี่น้องค่ะบักอื้อนะคะพี่น้องค่ะของบ้านเฮาปลูกเองเฮ็ดเองนะคะบอกง่ายๆก็คือนะคะไร่นาสวนผสมบ้านเฮาดีๆนี่เองค่ะพี่น้องค่ะ
ครับ แม่นครับ สวนของผมเองนั่นล่ะ
อันนี้อันนี้จังใดนี่ค่ะ
ถุงละยี่สิบบาทครับ
โอ้ยโลละเลยจ้าพี่น้องค่ะ
อืม
เบิ้งขึ้นเบิ้งโลละเลยจ้านะคะบ่แพงจ้าพี่น้องค่ะนะคะเฮามีเงินสิบบาทยี่สิบบาทเฮาก็สามารถซื้อได้นะคะของบ้านเฮานะคะพี่น้องค่ะ
เออครับ ครับครับ
ของแซ่บการันตีที่เอ่อไร้สารเด้อค่ะพี่น้องค่ะนะคะปลูกแบบธรรมดาธรรมชาติบ้านเราเด้อพี่น้องเด้อนะคะ
ครับครับได้สาร เอามาออกค้าขายในงานนี่
อ่า อันนี้จะเป็นร้านสุดท้ายนะคะพี่น้องค่ะยายหลานสิพาพี่พาพี่พาน้องกลับไปฟังคุณเด้อบัดนี้ยางมาฟังพี่เลี้ยวนะคะพี่น้องยายหลานสิพายางฟังพี่บัดนี้เด้อนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูมาเอาเด้อนะคะนี่จ้ะ สิเบิงนะคะพี่น้องพาอุ้ยขบวนเข้ามาแล้วค่ะพี่น้องค่ะคุณขบวนเข้ามาแล้วนะคะ ให้เบิ่งกล้องเขาสวยๆจ้ะพี่น้องค่ะลายงามๆเด้อเบิ่งนี่หวดมวยนะคะพี่น้องค่ะสงสัยบ้านใดเนาะนี่เนาะค่ะเนาะคือสิเป็นบ่แม่นบ้านดอกน้องเสียนดอกคือเนาะค่ะอันนี้หวดมวยบ้านเฮาอีหลีละค่ะพี่น้องค่ะ สวยมากเลยนะคะพี่น้องค่ะหวดมวยหวดมวยลายแข้ง มีลายแข้งตรงนะอ่าเออเบิ่งเบิ่งกล้องเขาน่ารักพี่น้องค่ะโอ้ยเทิงอยากไปขบวนเพิ่นมาแล้วนะพี่น้อง <laughs> ไปพาพี่น้องมาเบิ่งเบิ่งกล้องเขาพี่น้องค่ะ กองเขาสวยๆน่ารักมากเลยจ้าพี่น้องคะผู้ใดอยากได้กระติบน้อยๆนี่มาเอาเด้อนี่เด้อนะคะพี่น้องคะเยอะแยะมากเลยเด้อค่ะเด้อเบิ่งเอ่อเอียงกับคนอื่นเนี่ย โอ้โห สุดยอดนะคะตะกร้าหวายพี่น้องจ๋าตะกร้างามๆเลยก็มีโอ้มีทุกอย่างมีทุกแบบมีทุกแนวจริงๆนะคะพี่น้องคะมักแบบ รุ่นกลางรุ่นใหญ่รุ่นน้อยมีเบิดจ้าพี่น้องคะนะคะกองเขาน้อยกองเขาใหญ่โอ้ยโย กองเขาเล็กกันนี้ นี่กล้องเขาหน่อยอีหลีค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นหน่อยอีเหลนนะจ๊ะพี่น้องค่ะคุณน่ะเห็นไหม กวางเขาใหญ่จ้ะพี่น้องค่ะ โอ้เขาฉลาดคักแถเบิ่งแน่ สองหน้าจ้ะพี่น้องค่ะใส่ผ้าเขียวพร้อม โอ้เขาท่าเขาท่านี่ เออ ขอบคุณมากนะคะพ่อน้องบอลนะคะที่อ่าสติกเกอร์น่ารักน่ารักมากด้วยจ้าเด้อนะคะแล้วก็สู้ๆนะจ๊ะวสันวาแล้วก็เอ่อถ้วยทองมาด้วยค่ะเด้อขอขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะแล้วก็นะคะสวยสวยสวยครับสวยครับวสันวาขอบคุณค่ะนะคะสวยอีหลีจ้ะบอกเลยว่ากล้องเข่าบานเฮานะคะงามอีหลีจ้ะพี่น้องค่ะมีทุกแบบมีทุกแนวมีทุกยี่ห้อจริงๆนะคะ อ่าไซส์เล็กยันไซส์ใหญ่นะคะใส่ไส้บาทจนว่าหอดใส่เอ่อ รุ่นบัก บักบักประมาณสิบกิโลก็ใส่ขึ้นใส่ได้จ้ะพี่น้องค่ะนะคะ อาจารย์พี่น้องค่ะเบิ่งพุ่นรองเท้าเด้อค่ะเด้อนะคะ เสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้างามๆเด้อจ้ะพี่น้องค่ะเสื้อผ้าสวยๆนะคะ จะป๊าดบอกเลยว่าเท่ากับตลาดใหญ่เด้อค่ะพี่น้องค่ะอันนี้นะคะ ตลาดบ่ตลาดน้อยเด้อยายหลานย่างมาอยู่นี่ก็จนปวดขาแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะนะคะ พี่น้องคะยายหลานพามาเบิ่งเอาคักๆแน่ๆเด้อค่ะมื้อนี้นะคะ ที่แรกว่าจะไปเบิ่งเพิ่น
ตำบลหนองแสง นะคะแถวตอนเรียนศาสตร์นะคะยาวไปถึงร้านค้าเลยนะคะ
อู้ เข้ามาแล้วค่ะขบวนแรกเนาะค่ะเนาะ
ทะลุรถเก๋งนะคะ
พู้นนะคะตำบลใดบุเข้ามาก่อนนะคะพี่น้องค่ะ
ทะลุรถเก๋งไปเลยนะคะยาวไปถึงร้านค้าเลยนะคะ
บอกเลยว่า นะคะแต่ละ แต่ละตำบลหลายอีหลีนะคะพี่น้องค่ะพู้นนะคะเข้ามาแล้วนะคะทยอยทยอยกันเข้ามาแล้วนะคะพี่น้องค่ะ
ตำบลที่สอง ตำบลหัวเรือนะคะเดี๋ยว ถ้าดูสัญลักษณ์นะคะแขนสีชมพูนะคะดูสัญลักษณ์ตำบลหัวเรือนะคะตำบลหัวเรือ
ตำบลหัวเรือ
จุดนี้ค่ะขึ้นมาเลยนะคะจับเรือให้แล้วนะคะ
ยายหลานบ่พาลัดดอกค่ะพี่น้องค่ะคันลัดมันสิบ่เห็นนะคะแนวอยู่แนวกินนะคะพี่น้องค่ะ
สีชมพูตำบลหัวเรือ
เฮาเน้นนะคะ เน้นหลักๆเลยคือพาชมกับข้าวค่ะพี่น้องค่ะ
ได้นะคะเรียนศาสตร์นะคะน้องแสง
นะคะ พาชมกับข้าวนะคะสำหรับคลิปนี้พาชมอ่าแนวอยู่แนวกินพาเบิ่งของใช้ของสอยจ้ะพี่น้องค่ะนะคะ
ทะลุรถ ยาวไปถึงร้านค้า เลยนะคะเราแถว
หาซื้อนำตลาดบ้านเฮานี่แหละค่ะอิหยังก็ได้นะคะของ
ไปถึงเราไปถึงร้านค้าเลยนะคะน้องแสง น้องแสงก็สีเทาและเหลืองนะคะตอนแถว
อยู่ของกินก็บ่ได้แพงจักเม็ดนะคะพี่น้องค่ะนะคะซื้อกินได้นะคะ พี่น้องค่ะกินได้ทุกอย่างกินได้ทุกแนวนะคะ
ต่อนะคะ
ส้มเด้อจ้าเด้อส้มนะคะ พี่น้องคะส้มขึ้นเบิ่งโลดมันสิ
เรียงไปเลยนะคะเข้าร่วมไปเลยนะคะ
มันสิถูกส่ำใดค่ะพี่น้องค่ะ
โม่นะคะไปถึงที
<laughs> เดี๋ยวมาเอา เดี๋ยวไปเอาตังค์ก่อน
ตำบลนะคะเป็นตำบลไม่ใช่อำเภอนะคะ
อืม ปังเวอร์จ้ะปังเวอร์
สีชมพู นะหัวเรือตำบลหัวเรือนะคะ
โอ้ยของแซ่บพี่น้อง เอ้ยพะโล้พะโล้พะโล้
นี้เรามาพูด
หัวหมู
ชาตินะคะ
หัวหมูหัวเป็ดจ้าพี่น้องคะเป็ดเป็ดเป็ดเป็นตัวเลยจ้านะคะ
เรามาพูดและชาตินะคะ เราแถว สวยงดงามนะคะถึงไม้มานะคะ
เออ มาแล้วค่ะ
อ่านะคะ
หลายตำบลมากเลย
วันนี้ได้หัวข้อเรื่องตำบลซีเอสนะคะ
นี่จ้าพี่น้องคะขบวน หลักๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ
นี่คือตำบลนำร่องของเรานะคะในหัวเรือและก็กีฬานะคะ
บัดนี้คนก็เริ่มหลายแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะบัดนี้เพราะว่า
ดูนะคะแท่งนะคะแท่งไม่ใช่
บอกเลยว่าหลายจริง
เสาหลักนะคะจะเป็นบุหรี่นะคะแล้วก็ต่อต้านยาเสพติดคนสุรานะคะ
ๆนะคะ <coughs> พู้นล่ะพี่น้องคะเบิ่งโลดพู้น
สาวสวยงดงามค่ะโอเคนะคะตำบลหัวเรือ
ย่างฮอดพู้นเด้อค่ะ ร้านค้าร้านขายเต็มเลยนะคะ
ตำบลที่สามนะคะจะเป็นตำบล
นี่ค่ะพี่น้องคะเข้ามาแล้วนะคะพี่น้องคะ
หนองไฮ
เป็นตำบลตำบลนะคะนู่นดูเลยค่ะพี่น้องคะ
หนองไฮจะประกอบไปด้ว ย บุรพาสามัคคี และ
เดี๋ยวยายหลานสิพาย่างไปเบิ่งไกลๆฝั่งนั้น
นาลาโขเสียงหน่อยจุดไหนจุดไหน โอ้ยังไม่มาตอนนี้วัน
ตอนนี้ยี่สิบนาทีแล้วนะคะพี่น้องคะยายหลานนะคะสิ
ยาวมากตอนนี้ยาวไม่ถึงที่เลยทีเดียวนะคะ
อ่าพาพี่พาน้องนะคะอ่าลงไลน์นี้นะคะเด้อนะคะ เดี๋ยวยายหลานสิขึ้นไลน์ใหม่นะคะ พี่น้องคะจังได้ก็ขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านเป็นกำลังแรงใจให้ยายหลานนะคะเนาะให้มีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บยาสุใดความไข่ยาสุมีนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกไลน์หนึ่งนะคะพี่น้องคะไลน์ใหม่นะคะ พี่น้องคะขอขอบพระคุณมากๆด้วยจ้านะคะสิบหกล้านดวงตานะคะ ที่เป็นกำลังแรงใจนะคะ พี่น้องคะเฮงๆปังๆค่ะเนี่ย นางงามนะคะขอบคุณค่ะพี่น้องจ้า
อ่านะคะอ่า
เดี๋ยวขออนุญาตลงก่อนเด้อค่ะเด้อนะคะยี่สิบนาทีแล้วจ้า
เป็นตำบลหัวเรือนะคะตำบลหัวเรือ
บ่เอาเกินนี่จ้าพี่น้องค่ะ
ประกอบไปด้วยบ้านธาตุและวังปทุมนะคะ เริ่มเป็นปทุมแล้ว